ย่าง นี่ละเห็ดปวก โอ้ย หวาน ซุป เป็นไง ย่างเห็ด ซุปเห็ดเสร็จก็จะ ย่างหมู ให้ลูกกับส้มตำ อากาศดีบ่ อากาศดีดี อันนี้ย่างครึ่งหนึ่งพี่น้อง เห็ดปวก มันกินบ่หมด ก็เลยเอามาย่างครึ่งเดียว นี่ล่ะ เอาช้อนเสียไปใส่ ช้อนสิอยู่นี่เด้เนาะ อ้าว ช้อนเสียไปใส่ ฮะ บ่ได้เอาช้อนมาติ มันนึงคือเหลียวเห็นอยู่ โอ้ย อากาศดีดี นี่ปลาร้า นี่ใช้สูตรต้นตำรับ โอ้ย สูตรเข้มข้น ผงชูรส เอ้า ข่อยว่าข่อยเอาช้อน โอ้ย อยู่นี่เด้อ เลยบ่บอกว่าอยู่นี่เนาะ แจ่วเห็ดปวกมันสิเป็นจั่งใดเบิ่งเด้อ เห็ดก็สิคือเห็ดแหล้วเนาะพี่น้อง เห็นบ่ อ้าย ป๊าด เห็ดปวกประเทศสวีเดนเอามาจั่งซี้มันคือแซ่บแท้ ข่อยดังไฟอยู่หม่องนั้นมันลมซั่นเด้ ข่อยเลยมาดังอยู่ฝั่งพี้ แซ่บแซ่บ ผัก มีบลูเบอร์นำถ้วยหนึ่ง กินบลูเบอร์ อยากกินตั้งแต่บลูเบอร์ ตื่นมื้อเช้าขึ้นมา มันคืออยาก มันเล็งเลยว่าต้องกินบลูเบอร์ กินแล้วมีแฮงท้องค่ะ เอามาคือลาบเนื้อแท้พี่น้องเบิ่ง โอ้ย อ่ะ นี่เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวลวกไอ้ย่างเนื้อให้น้องหนูนาก่อน ไป นี่นะคะ กินข้าวกันทีนี้ อากาศดีบ่ข้างหลังบ้าน อันนั้นก็อีกหลังหนึ่งหลังหนึ่ง ขึ้นไปอีกข้ามตรงนี้ไปก็เป็น อีก หลอดหนึ่ง หลอดหมายถึงเป็น อีกซอยหนึ่ง <laughs> มันกั้นกันเฉพาะป่าตรงนี้เฉยๆป่าเนี่ยเห็ด ซ้ำสิกินเนี่ยได้เลยเห็ดแถวเนี้ยค่ะ แต่เราไปป่าฝั่งนู้นเพราะว่ามันมีเห็ดปวกป่าเนี่ยบ่มีเห็ดปวก แม่หนูนาทำกับข้าวให้ลูกสาวก่อนนะคะ <laughs> สามก้อนเสาได้สามก้อนเสามาพอดี ย่างให้น้องหนูนาโต ผงชูรสปลาแดกโคกสาก อันนี้ก็จะเก็บเข้าเฮียน ข่อยมักเฮ็ด จังจ้ะเฮ็ดได้หมดมื้อ เฮ็ดของเจ้าของแล้วก็เก็บเข้าบ้านป๊อปๆแป๊บๆเอา ถือเข้าบ้าน มาย่างให้ลูกสาว โอเคนะคะ เห็นสามก้อนเสาบ่ หนึ่งสองสาม ไปอยู่ใส่กัน มีบุญคุณโอ้มีบุญคุณหลายสามก้อนเสา ถ้าอยู่ กับเจ้าของผู้เดียวเฮ็ดกับเขาเนี่ยมีความสุขมีความสุขมันมีความสุขเลยเนี่ยได้อยู่จังซี่ เห็นขี้ถ่านเห็นต้งเห็นเต่าเห็นปงเห็นปลาเนี่ยโอ้ยจะมันคือข่อยหลายได้ยินเสียงนกบ่พี่น้อง โอ้ยมีหอดกระรอก ความธรรมชาติมีหมด <laughs> นั่งก้มหน้าเศร้า ข้างเกยเขาเอาไม้เคี่ยดิน ชาวบ้านเว้าให้ได้ยินทุกข์บ่สิ้นย้อนคิดนำผู้บ่าว